เหลือกี่นาทีปิดวะ15 นาที
เยอะ ขนมปังลดราคา อันนี้อร่อย
นี่จริงปะเนี่ย
ลองกินไหมล่ะคุณกินกับผมไหมล่ะเดี๋ยว
ไม่ฮะ กินชิ้นเดียวได้ปะล่ะ
ลองกินนี่
โอ้อะไรวะ
มีตั้ง6 อันคุณให้ผมกินหมดเลยอ่ะบ้าเปล่า
ปกติกูก็กินคนเดียว <laughs>
เฮ้ย อร่อยจริง
อร่อยจริงนะ
เอออร่อย
คุณจะชอบชวนผมอ้วนจังเลยวะ
นี่นานๆเจอพี่ชายทั้งทีไม่ได้ชวนกินบ่อยนะเว้ย
นานๆเจอห้า <laughs> นาน
จริงๆ
นานๆห้าเลย
นี่ไง แล limited edition ซื้อไปสัก2 แพ็ค
ไหนอ๋อ
มันเป็นก้อนใหญ่
สบู่เด็กไว้เหรอ
ใช่ผมใช้เนี่ย ล้างตัวฟอกตัวฟอกหน้า ได้อยู่ ครีม
มอลอสวัสดีครับน้องสกันดั้ม <laughs> เดินในเซเว่นเลยไม่ใช่เซเว่นซีเจนี่น้องชื่ออะไรพี่ลืมชื่อน้องอีกแล้วชื่ออะไรลินลินนะเนี่ยที่พี่ปักหมุดไปนะชื่ออะไรนะ ซุยหลิงทีเฮสเนี่ย
ผมไม่ตรงสาขา
ผมมาแล้วครับสวัสดีครับลูกศิษย์โนหนึ่ง พี่ง่วงมากนะร่างกายจะแบบสลบสลายแล้วนะครับทุกคนไม่ไหวแล้วง่วงนอนมากเลย ออยสวัสดีผักบุ้งครับ หายปวดท้องยัง มอรอถ้ากลับมาแล้วโอเค มาแล้วค่ะสวัสดี สวัสดีชิสาด้วยนะครับตอนนี้พี่เอ๋อนะครับเริ่มง่วงแล้ว อยู่ไหนอ่ะอยู่ซีเจ ปวดท้องหายไวนะครับหายไว หนูงงทำไมดึกขนาดนี้เรายังไม่ง่วงดีดเหรอดีดเหรอวันนี้ดีดเหรอ พี่ๆตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยพูดจริงขนาดข้าวต้มปลาผมขออ้าวเหรอไม่กินอีกเหรอไม่หิว เป็นพี่นะพี่กินจน จุกไปแล้ว วาสลินเฮ้ยดูราคาวาสลินนะใกล้หมดละ ขวดใหญ่299ขวดเล็ก245เอ้ยวัสลินอันนี้ลดเยอะอยู่นะเนี่ย
เออลดเยอะหนึ่งแถมหนึ่งนะ
ไลฟ์สดนานไหมพี่ไม่น่านานมากนะน่าจะประมาณ20 นาทีได้นะ เพราะพี่ก็เริ่มไม่ไหวแล้วพี่ก็เริ่มแบบ shutdown แล้วครับวันนี้ง่วงมากเลยเหนื่อยด้วย โปรไฟล์ใหม่สวยจังค่ะหนูหลงตัวเองนะคะอิอิ ไหนดูดิสวยไหม สวยจริงสวยจริง พี่ซื้อตัวผมขายอยู่ใช่ไหม เฮ้ยรีบมาจังวะ
ยังไม่หมดเลย
เฮ้ย วางไปรอบๆ โอ้ขนมโคตรแปลกๆเลยวะทีนี้
ครับ
ขนมแปลก
นี่ไงเนี่ยอร่อย
อร่อยก็จัดที่ไปอันเดียวพอ
อันนั้นสองอัน
<laughs> ไม่เอา เอาไปเอาไม่ใช่เป็นหนึ่งเอาไปแพ็คเดียวพอ
ไม่ผมจะดูวันหมดอายุ
อ๋อ หนูสัญญาหนูจะไม่งอนที่ทำคอนเทนต์สุ่มดูช่องต่อโอเค ผมไปเช็คอยู่แล้วผมเป็นแฟนใครใน
เหมือนกัน นี่อะไร
เฮ้ยของคลีนจัดคุณยังไม่อิ่มอีกเลยคุณเอ็ก
อ๋อนี่ต้องเอาไปต้ม
เหรอ
นี่ไงมันยังไม่สุก
เฮ้ยแซนด์วิชอันยักษ์
เลย
เฮ้ยโคตรเอาอันเบลเลอร์
<laughs> กี่ 35 บาท
อิ่มเลยอะเนี่ย เออ
เฮ้ยมีของดีว่ะ
ดีอ่ะ เออ ดีนะ
เออ
อิ่มเลยอ่ะ
สองอันคุ้มเลย
สองอันจุกเลยอ่ะ
หกแผ่นนะ
เฮ้ยคุ้มคุ้ม
เฮ้ยคุ้ม
จริงอะเนี่ยถ้าเป็นผมผมไม่อยู่ผมกินจบเลยอะเนี่ย
ยุ่งเลยนะ
เออ
นมอีกสักกล่อง
จบ หิวไหมล่ะหิวก็จัดสิ
หิว
หิวแล้วเหรอ
ไม่หิวอะ
เฮ้ย
อะไรอยู่นะ
เอ็กโซ เอ็กโซตัวจริงเขาต้องกินต่อ กินอะไรทุกคนกินอะไรทุกคน ขอขนมเร ตอนเช้าไม่เล่นตอนจะนอนมาดีด <laughs> มีคนชื่อใบฟ้าอยู่ข้างหลังฮะจริงเหรอ โมอีกแล้ว เอาไหมอยากก็ต้องจัด
น้ำชีส
โห เยี่ยมเลยไป
แค่นี้ก็จุกแล้ว
เฮ้ยไม่เอาสองอันเออเนี่ยแหละตัวจริง
กินกับผมปะล่ะ
กินเดี๋ยวหมดแหละไอ้เหี้ยกูกินสเต็กมาตั้งจานควายแล้วยังต้องกินนี่
แซนด์วิช
ไอ้ห่านี่
แซนด์วิช
อันนี้อะไรวะแฮมชีสเนี่ยฟะ
อันไหนอร่อยกัน
ไม่รู้ไม่เคยกินลองสิอยากกินอะไรก็หยิบเลย
เราต้องแฮมชีสดิวะ
เออไป
แฮมชีส
น้ำล่ะ
มาเท่าไหร่เอาน้ำอะไร
ฮะ คุณกินอะไรนะผมไม่กิน เอ้ยมันมีแบบโค้กลดราคาอยู่นะสีเขียวนะในกระติกอะ
มา
ซีโร่
เหี้ย
เออ10 บาท
เหลือ10 บาท
เออ
เอาดิ
ไป
อ๋อ
พี่เบลครับพูดคำหยาบทุกคนไหนวะ Hello from the Philippines
ได้
ดีครับ Hello Hello คุณ ได้สบู่แล้วจบละ เฮ้ยนี่รถเยอะดีวะ
น้ำยาปรับผ้านุ่ม เท่าไหร่
สมาชิกค่ะ
096ครับ
096ค่ะ
9696763
C2A
ลูกค้าได้รับสมุดสะสมเหรียญหรือยังคะ
ยังครับ
อ๋อลูกค้าได้3เหรียญนะคะสะสมมาแลกของได้นะคะ
เฮ้ยสะสมเปล่าไม่สะสมขอนะ
ได้ครับ
สะสมเปล่า
มา
ถ้าสมุดคืนเข้าไป
309 บาทค่ะ
สมุดบอกเอาครับ สิ่งที่ผมอยากได้อ่ะ9,999 เหรียญ
อะไรมัน ได้มากี่เหรียญ
เหรียญเดียว
พยายามต่อไปนะ
ว่าจะดีลกับแม่ไปแล้ว
มันคืออะไรสิ่งที่อยากได้
เครื่องซักผ้า
โอ้โห เรื่อง
เอาไปให้แม่นี่แหละ
ค่ะ
แม่คุณซื้อบ่อยอ่ะ
แล้วสินค้าวางได้เลยค่ะ
บ่อย
ลูกค้ารับสิน
ผมจะขาดแล้วขอถุงซ้อน ผมขอซ้อนอีกสักใบหนึ่งนะ
พี่เบลทำอะไร มาซื้อขนม น้ำเปล่าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับโปรแกรม แง่แง่พี่นาคซี่ไปดูยังผมไปดูแล้วนะสนุกปะ พี่เบลโหลดเกม Roblox มาพี่ login ยังคะหนู login แล้ว ยังบอกได้เล่นเลยนะครับ มาดูกันว่ากี่ทีสตาร์ทติด โอ้ทีเดียว สุดยอด
คนเมื่อกี้ป่ะ
ฮะ
ที่ชุดลายๆป่ะ
ไหนวะ
ที่ว่าน่ารักน่ารักที่จะได้อยู่
มาด้วยเหรอ
เห็นอยู่เมื่อกี้นะคุณไม่เห็นหรอ
ไม่ได้ดูไม่ได้สังเกตไลฟ์อย่างเดียว
ตัวเล็กๆอ่ะ
เหรอน่าจะใช่แหละ พี่โฟก อยู่ไหนพี่โฟกอยู่บ้านครับผมเราบอกพี่เบลไปแล้วพี่เบลบอกว่าโอเค ขอบคุณที่เป็นห่วงนะวันนี้สุ่มดูช่องไหมไม่น่าได้สุ่มนะครับวันนี้พี่เหนื่อยมากเลยนะทุกคน เหนื่อยมาก นี่คือหัวถึงหมอนนี่คือน็อกเลยนะตอนนี้ What you are doing? I'm go to home. พี่มีน้องกี่คนมีน้องสาวชื่อคุณปุยฝ้ายหนึ่งคน ถ้าไม่สุ่มไม่เป็นไรค่ะให้โอกาสขอบคุณงับ เดินทางกลับบ้านแล้วนอน ขนาดแถวบ้านยังร้อนอยู่เลย
มีแอร์แล้วมีแอร์
อะไรนะ นี่ไงไม่ได้อยากนอนเปิดแอร์ทำแล้ว มันเพลียเว้ยมันร้อนเขาเอาแบกเอาไปทำเลย
จะนอนละ
สบาย ก็ฟ้าข้าวไปไม่ได้
ตีแล้ววันละ100
วันละ 105แล้วแพงไปวันละ100
ร้อยเต็มที่เลย
อ๋อ ค่าไฟเต็มที่ผมให้1,500ไป วันละ5วันละกี่บาทวะ25 บาท
25 บาท
โอ้เราไปกินกาแฟแก้วหนึ่ง50
ใช่
ประมาณค่าไฟ1,500แล้วพี่โอเคครับพี่ชื่ออะไรครับพี่เบลครับพี่ น้องที่ตัวอ้วนนิดนึงชื่ออะไรครับชื่อเอ๋ย น้องที่ตัวอ้วนชื่อเอ๋ยนะถ้าน้องตัวผู้ชายตัวเล็กชื่อขนม ไม่รู้ สวัสดีสวัสดีจตุวันครับผม พี่เบล ได้รางวัลอะไร แม่จากที่บอก โดนไปเท่าไหร่นะที่โดนเท่าไหร่ ค่าไฟเดือนนี้ที่1,068 บาทนะทุกคนเนี่ยเพราะว่าพี่เปิดนะ ทั้งตอนกลางคืนและตอนกลางวัน ปีแล้ว ก็ไม่ค่อยจะแต่เก็บ แล้วมีความสุขก็ดีใจด้วยนะ พี่ว่าการทำ YouTube มัน ค่อนข้างสนุก ถ้าเรามีความสุข ถ้าเรามีความสุขอยู่ร่วมกับเรา เดินทางกลับบ้านทุกคน พี่ครับผมน้องโกโจซาโตรุ จะทำยังไงก็ ไม่หลับไม่นอนครับ เสียงลมดังมาก ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยพี่ถึงบ้านแล้วแป๊บนึง จะทำยังไงก็ ไม่หลับ ไม่นอน ภาพเธอยังสะท้อนติดอยู่ในใจยังไงก็ ไม่หลับ ไม่นอน จะทำยังไงก็ ไม่หลับไม่นอน ทุกคืน อุ๊ No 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 อยากให้เล่นโลบูดไวๆ พี่ผักบุ้งคุณไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ FC FC ครับ พิมพ์ sorry นะไม่ทัน FC จะนอนแล้วเหรอ เดี๋ยวนั่งคุยกับพี่แป๊บหนึ่งครับผมก็จะนอนแล้วนะทุกคน หนูไปนอนก่อนนะ โอเคครับชิสาฝันดีงับ GG ดูขนมของคุณที่ซื้อมานะครับ ว่ามีอะไรรับประทานบ้าง เธอทำให้ฉัน ไม่หลับ ไม่นอน ทุกคืน จะทำยังไงก็อ้าว เธอยังสะท้อนติด อยู่ในใจ ยังไงก็ ไม่หลับไม่นอน <sighs> เป็นอีกหนึ่งวันที่ค่อนข้าง จะเหนื่อยมากนะครับทุกคน คำสั่นปึง พี่ถ้าเล่น Roblox พี่ add หนูได้ไหมชื่อ 45RA อะไรแรงแกงกี่เหรอ หนูยูริ add ผมได้ไหมครับ ไปนอนแล้วนะพี่ add ผมได้ไหมถ้าพี่ add เข้าไปเอ้ยถ้าพี่ login เล่นพี่จะเข้าไป add ทุกคนเลยนะครับ พี่ก็อยากเล่นเกมไปกับน้องๆนะครับ ทุกๆคน แต่ตอนนี้ติด Nintendo Switch มากเลย ก็เลยยังไม่ได้เล่น Roblox สักทีนะ น้องตัวอ้วนนิดหนึ่งชื่อว่าเอ๋ยชื่อว่าเอ๋ยน้องตัวอ้วนชื่อว่าเอ๋ยนะ อาราหังสัมมาสัมพุทธอะไรอาราหังพุทโธ เอ่อ ง่วงจริงเลย เดี๋ยวไปกินน้ำแป๊บ Roblox สนุกกว่าจริงหรอ จูรินตักเฮ้ยเราไม่เจอกันนานแล้วนะเนี่ยจูรินตักเราไม่เจอกันนานแล้วนะเนี่ย ไม่ได้พูดสาวว่าปึ้ง ผมไปนอนนะครับ ชื่อผมในเกม Roblox ชื่อ First 1456เดี๋ยวมาไปหาน้ำกินแป๊บ
อะไร
คาถานารูโตะหายตัว พี่ครับผมกลับมาแล้วทุกคนจะบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบการต่อสู้มากๆผมไม่ได้ดูไลฟ์สดพี่นานเลยเอาสวัสดีครับผม Roblox มีทุกอย่างที่พี่ชอบหนูมั่นใจ หนูไม่ว่างโอเคถ้าว่างก็อย่าลืมมาดูคลิปของพี่ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดของพี่ชื่อว่า ไม่ได้มุสาวาปึ้งอย่าลืมไปดูไปกดไลค์ไปกดคอมเมนต์ให้คลิปใหม่พี่ด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับผมเห็นพี่ถ่าย YouTube แล้วมีซิกแพคด้วย เพื่อนหนูชื่อว่าไอติมเพื่อนใน YouTube หายไปไม่รู้ไม่ได้ดูไลฟ์พี่ตลอดเลย พี่ครับเผลอกดยกเลิกติดตามพี่ไปตอนนี้ผมติดตามพี่เลยนะโอเคครับผมแอดหนูด้วยนะว่าจะสอนเล่น Roblox Fruits ครับสวัสดีครับเพิ่งเข้ามาดูหนูเคยดูคลิปพี่แล้วค่ะโอเคครับ ดูเมื่อกี้ดีมากดูแล้วจบแล้วด้วยขอบคุณครับถ้ามีคนบอกว่า PUBG vs Minecraft หนูก็จะบอกว่า Roblox เอ้ย Roblox มาสนุกขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย มาได้กินขนม ที่พี่เอ็กซ์ซื้อมาแล้วบอกว่าอร่อยที่สุดในโลกกันนะครับทุกคน นี่นะแพ็กเกจก็คือสวยงามเลยนะทุกคนเห็นไหมมันเป็นไส้ใบเตยนะใบเตยนมสด เป็นขนมปังสังขยาไส้ใบเตยนมสดนะเห็นไหม แล้วทำไมมันเป็นตอนกลางวันนะพี่คนที่พี่ถ่าย YouTube สวัสดีครับ รู้เรื่อง Roblox พี่ไลฟ์สดตีลังกาไปหรือยังครับ
อ๋อ
พี่เบลจำหนูได้ไหมใครเนี่ยไพดาไหนยายพี่ตีลังกาใช่ไหมได้ดิ
นอก กล้องนี้ ดูหน้าหน่อยเดี๋ยว ยาง เปิด ไปไหนมา ไม่ทำอะไรมา หืม ไปทำอะไรมา หิวอ่ะ ได้ไหม
ของจริงปะ ของจริงปะพี่ของจริงปะ เทพจัด ผมตีลังกาโดนแม่ด่าไปครับผมทำดีกว่านี้อีกได้ครับใครจะทำดีกว่าพี่พี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว หนูยังตีไม่ได้เลย ทำไมขาไม่ชี้ฟ้า พี่จะทำแค่นี้พอนะครับเพราะว่าเอาร่างกายไปทำ YouTube ดีกว่า พี่ตีให้เพราะว่า พี่เคยบอกว่าจะตีให้ดูเฉยๆ พี่ไม่ได้อะไรอยู่แล้วว่าใครจะตีดีกว่าพี่หรือว่า พี่หนูยังไม่รู้จักเฟซพี่เลยเฟซพี่ก็อยู่ใน YouTube มันจะมีอยู่นะครับกดเข้าไปหน้าแรกเลยมันจะมีอยู่ประมาณบรรทัดที่3นะมันจะมีพวก TikTok Instagram Face ถ้าอยากไปติดตามก็เข้าไปได้เลยนะครับผม ผมไม่มีผู้ติดตามเพิ่มเลยครับสู้ๆนะครับอ้อก็ฝากไว้ติดตามน้องหน่อยแล้วกันเนาะเป็นเพื่อนๆกัน ชื่อน้องออกัสเองนะครับยังไม่มีผู้ติดตามเลยก็ไปช่วยติดตามกันหน่อยนะครับ พี่หนูคิดถึงพี่มากไม่ดูช่องพี่ แล้ววันนี้หนูเพิ่งมาดูค่ะครับผมคิดถึงเหมือนกันนะ ของแท้ทำไมยังไม่นอนอีกเหรอคะตาหนูเริ่มย้อยแล้วเนี่ยพี่ก็ง่วงอะนะแต่ว่าอยากคุยเป็นเพื่อนไง ผมอยากเห็นรูปพี่และพี่สอนผมทำ YouTube หน่อย การใช้ยาอ๋อพี่หนูเล่นเด็กจนโต Roblox อะ มันสนุกขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่จะลองเข้าไปเล่นดูแล้วกันเนาะ ไปกินขนมเพิ่มพลังหน่อยหลังจากตีลังกาไปแล้วก็ แรงหมดแล้วนะทุกคน กิน พี่กินเท่าไหร่มันก็ไม่อ้วนเหมือนทุกคนไม่รู้เป็นเพราะอะไรมีใครเป็นเหมือนพี่มั่งกินแล้วก็คือไม่อ้วนเลยมีใครเป็นเหมือนพี่มั่ง สอนทำ YouTube หน่อย YouTube ไม่มีอะไรเลยก็ ทำคลิปที่เราชอบแล้วลงนะ ถ้าสินค้ามีจำนวนจำกัดใน อะไรเนี่ยทำไมอ่านเบาจังครับเพิ่มเสียงแล้วล่ะค่ะ อย่างผักบุ้งอ่ะ ผู้ติดตามก็คือ 4,000 แล้วนะ เป็นเด็กที่ทำ YouTube เก่งมากนะ ถ้าใครอยาก แบบอยากจะรู้แนวทางในการทำ YouTube ก็